สวัสดีครับพบกับผมเหมือนเดิมนะครับกับช่องคนเพชรเกษตรกร ก็วันนี้ผมจะมาอัปเดตด้วงสาคูคราวที่แล้ว ที่ผมเอาเข้าฝัก นี่ก็น่าจะประมาณ2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ 2 อาทิตย์กว่า ก็ ผม ผ้า ผมเปิดดูนะผ้ามันแห้งคราวที่แล้วนะ หลังจากหลักที่ว่าใส่ไปประมาณ 2-3 วันแล้วผ้ามันแห้งผมก็เอาผ้ามาชุบน้ำแล้วก็มาคลุมไว้เหมือนเดิมนะ แล้วก็มาคลุมไว้เหมือนเดิม ก็ เพราะว่าผมมือใหม่นะก็คือยังไม่รู้ไม่อะไรก็คือคลุมไว้เหมือนเดิม วันนี้ผมมาเปิดดูก็ โอเคนะ ก็เข้าฝัก เยอะพอสมควร ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน ยังไงแล้วก็อันดับแรกก็ฝากกดติดตาม Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจก็สำหรับมือใหม่ ก็ ที่ว่าเข้ามาชมมาอะไรก็คือ เป็นแนวทางแล้วกันนะก็คือ เพื่อศึกษา พร้อมกันไปในตัว ก็เดี๋ยวมาดูกันครับ นี่นะเพื่อนๆที่ว่า บอกเข้าไว้คราวที่แล้วตอนนี้ผมแยกไปได้บางส่วนแล้วได้4 ตัวแล้ว ผมก็ มาเปิดเลย เอาออก พยายามดูให้ทั่วนะ เนี่ยตามที่ว่ามันอยู่ตาม เนี่ยแบบเนี้ยมันก็จะเข้าไปยุ่งไหนเนี่ย แกะพยายามแกะเบาๆนะ อย่าให้หลังมันแตก แต่หลังมันค่อนข้างจะแข็งอยู่นะ แต่ก็พยายามทำให้เบาๆ เนี่ย นะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไซส์ขนาดไหนนะพอมัน ฟักออกมาแล้วอ่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะไซส์ขนาดไหนจะใหญ่หรือเล็กยังไง ก็ไม่รู้ เอ้า ตัวนี้ยังไม่เข้าเลยเนี่ย เอาไว้ก่อนกำลังเข้าเลย นี้ด้วยมั้งเนี่ย อ๋ออันนี้เข้าแล้วเห็นไหมมันจะอยู่ข้างในเนี่ย เห็นไหม ขดกลมเลยอยู่ข้างใน ก็สำหรับตัวที่ว่ายังไม่เข้านะเดี๋ยวผมก็จะเอาใส่ไว้แบบนี้เหมือนเดิมแล้วก็ผ้าคลุมไว้เหมือนเดิมนะ เห็นไหม อีกกาบหนึ่งมี2 อันเลย3เลยเนี่ย4เลย ก็คราวที่แล้วใส่ไว้ประมาณสัก60 กว่าตัวได้ที่เป็นด้วงอะนะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่า เข้าฝักประมาณกี่ตัวได้ เดี๋ยวผมขอแกะก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวมาถ่ายดูตอนเสร็จเลยทีเดียวเพื่อนๆ ตอนนี้ก็แกะหมดแล้วเรียบร้อย ก็มันจะมีอยู่ในนี้ตัวหนึ่งนะ มันยังไม่เข้าฝัก ผมก็เอาใส่ไว้แบบนี้เลย เดี๋ยวมานับกัน 3แล้วแต่นะมีฝักใหญ่ฝักเล็ก 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 16 7 8 9 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 2 23 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 53คราวที่แล้วที่ผมเอาเข้าฝากไว้60กว่าตัวน่าจะประมาณ65แสดงว่าตายไป10กว่าตัว แสดงว่าตายไป10กว่าตัวก็ยังเหลือแค่นี้ก็โอเค ทีนี้ผมก็จะพักไว้แบบนี้แหละเหมือนเดิม เดี๋ยวผม เอาผ้าชุบน้ำ เดี๋ยวผ้าชุบน้ำอีกทีหนึ่ง ชุบแค่หมาดๆนะเอาให้หมาดๆพอ ให้มันเก็บความชื้นไว้ผมไม่รู้นะว่า คนอื่นเขาทำกันแบบไหนอะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าผมเอาผ้าชุบน้ำไว้เฉย ให้มันเก็บความชื้นไว้เฉยจะได้นั่น เนี่ยแล้วผมก็จะ เดี๋ยวก็ปิดเหมือนเดิม ก็ปิด ก็เอาเป็นว่า คลิปนี้สั้นๆ ผลปรากฏว่าด้วงที่เราเอาเข้าฝักก็คือ อย่างน้อยๆคือประสบผลสำเร็จไปขั้นตอนหนึ่งก็คือเข้าฝักเกินครึ่งว่างั้นเถอะ เข้าฝักเกินครึ่ง แต่ผมจะมีชุดหนึ่งที่มันเริ่มเข้าฝักบ้างแล้ว เดี๋ยวผมจะเอามาใส่รวมกันในนี้เนี่ยด้วย ก็ สำหรับ ผมมือใหม่นะผมเป็นมือใหม่ไม่รู้เรียนรู้ด้วยตัวเองทดลองผิดทดลองถูก ไปเรื่อย โดยที่ว่าผมไม่ได้ใช้ สาคูบด หรือมันสำปะหลังบด ผมใช้อย่างอื่นในการเลี้ยง ก็ยังไงแล้วก็ ฝากเพื่อนๆติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ถ้าประสบผลสำเร็จยังไงผมก็คือดูไปพร้อมๆกันแล้วกันก็คือทุกคนอย่าเพิ่งเริ่ม ก็ดูไปก่อน ก็ดูเป็นกรณีศึกษาไปก่อนเรื่อยๆเป็นความบันเทิงมันก็ได้ แล้วยังไงแล้วผมจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆว่าชุดเนี้ยจะใช้เวลาประมาณกี่วันถึงจะออกเป็นตัว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ